อ่ะลุยอุ้ย <laughs> มาพ่อยังลูก
สวัสดีครับผมอันผู้ทะเลครับ
<laughs> เอานั่งลงเปิด กบไง กบไงเกี่ยวถือเกี่ยวไอ้ถือแล้ว เอ๋โฟกัสได้ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกล่องบ่โฟกัส เดี๋ยว มืออย่าบังเอา เอาเอา เห็นโตแล้วเห็นโตแล้วลูกเห็นโตแล้วเตรียม เตรียมเตรียม เตรียมเตรียมโอ้ยนั่นนั่นนั่น โอ้ยมืดเนาะแดด
แข็งแข็ง
นั่นตบยางไงเลย อุ้ยปาดเดี๋ยวไหคือบ่เห็นโตโกบมืดมืดมันย้อนแดดอืม เออนี่โอ้ยเห็น เอาบัดที่นี่กบไง เหี่ยวแตกแล้ววะปาด ปาด อุ้ย เจ๋งเจ๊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 อย่ามาลี่ล่าเด้อค่ะ ช่วงที่ไปบอกเด็กใกล้ดอกเอาจ้าปะนี่
โอ้อ้วนอยู่
โอ้ยขาวขาว
อ่ะโรงเรียนเบิ่ง
โอ้ย เอา เอาบัดทีนี้เอาเอาเอาให้ท่านนะ ให้ท่านนะ กูผีโพนสะเทือน ดากก็ออกนั่นแหละ ว่าจะว่าแล้วดีที่บ่มีน้องมีสาเออ อ่า
ยาก โอ้เจ็บใส่เจ็บพุงเว้ย
พุ่งกระแทกกันดิ เตอร์ อย่าลอง เกี่ยวที่จริง ส่งเถอะนะ
อิหยังนี่
นี่นี่นี่บ่แม่นติ
ง้อหยังนี่
หอยบักหอยตัวนั้นโอ้ยหอย ไอ้เขียด เขียดออกอ่ะ ไอไปทางใดเขียด อือ เขียด นี่ หมูแม่ไง นี่นี่ นี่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  นี่นี่นี่เดี๋ยวนี่ สงสัยนี่ เอามือแกะมือ นั่นปากกบอันนั้นนั่นปากกบปากกบเตรียมเต้นแล้วถอยลงแล้ว
เตรียมแลนล่ะ
เตรียมแลนเอาเกลียวออกใกล้ๆเด้อมันสิแลนคูบเกลียวเอามืองัดลูกเอามืองัดเอามืองัดมันสิถือกบ
ทำเป็นงูดิ
บ่แม่นงูดอกกบร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ กบไงโอ้ไงลึก โอ้ยแลนจนเสา โอ้ อืมสองสามโอ้ยปูนปูนปูนโอ้ย ไง
เบิ่งว่ามันอยู่เด้อ
เอา ไหโอ้ กบบ่สนสนไงสนอุ้ยเอากบกับบ่ไป อือ
เอาลองเบิ่งพอแล้วเมื่อย
เอา ตัวที่สองเอาใส่ อืมได้เขียด โอ้ย แม่ตา โอ้ยเนาะ อย่าออกเด้อกบ อ้าวอุ้ยแลนซ้ำนี่กับไขมัน ละลายเติบอยู่ ไก่ว่ามาเอาปากก่อน สิ กระเด็นใส่ เสียดาย น้ำสิบก
หนุ่มอุบล หลงมนต์สาวอุดร
มาทางพี่ทีละ
เมื่อลมหนาวปีก่อน
โอ้พี่
เจ้ามาฟ้อนสิติลิขสิทธิ์บ่นี่
พี่
ลองคือพูด
อืม
เบื่อได้เนาะบัดนี้ นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
แล้ว บักข้อ
อู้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 เปื่อนเปื่อนกล้อง เบิดอะไรอยู่ มาพี่ โอ้ย อืม โอ้
โอ้ยมันมาหน่อย
อืม อืม
เบอร์หนึ่ง
อืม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 
เบอร์หนึ่ง
ป้าสิมัดอันนี้ แห้ง อู้คือบ่กดกันสั่น ปลาดุกน้ำบ่ปลาดุกน้ำอีหลี โอเค
ใส่กู
นี่ยางหาเก็บป้าขี่เกาจังสีนี่กำลังป้าเขาไงสิสิตุ้ยนี่ นี่นี่ นี่เบิ่งน้ำคู่นี่ ขนาดเก็บ นี่จะสิได้กบไง สองเต็ม เก็บปลาขี่กัน อุ้ย บ่ค่อยได้ทาย
ใส่กบ
กบอยู่ในกระสังนี่เด้ลูก
เจ้า
อืมมานะ
อย่างตัวว่ามันงัดง่ายกบ
อ่ะว่าสั่นบ่มาบ่สั่นว่าสั่นบ่ออกจากห่มเนาะมา
บ่เดียว
ถอยถอยโอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยว อืมยังมีเหลืออยู่โอ้ยกองกัน จะโตแล้วนี่ บาท สี่ อ้าว ห้าหกโอ้โอ้มีหลายอยู่ตัวดิเดี๋ยวเอาคู่กัน นี่นี่ปลาดุก ปลาดุกอีเหลียว
ได้ปลาดุก
นี่ดิ
เอาไปวานเหนาปลาโดย
โว้ย
เอามาต้มแซ่บๆ
ป่ะ
ต้มใส่ ตู้ไทย
เดี๋ยวน้องห้อยเท้าของยาง ยังแม่ใหญ่อยู่ทั่วนี่ปลาเข็ง กล่องก็ไปตามมือเลยติละ หัวซักโผด ดูดกระดูดหัวซักหัวขวม กล่องไม่สิ หัวซัก
พอเนาะ
จำ
ไปเป็นบ่ไปกำ
ก็เป็นกำมาตัวหนึ่งตัวสองก็กำคือกัน กำบ่ล่ะ อือฮึ ล้างมาแล้วปากกู ไม่ติดเลยกู กูเกี่ยว กูเกี่ยว
หาขาย
ยังบ่สิหาเห็นหยัง เอาเก็บมัน ก่อน อะไร อีกตัวหนึ่งที่สุด เขียดดิ
ไปอีกตัวดิ
เดี๋ยวกำลังค้นหาอยู่ นอนอยู่
ไม่เลย
อยู่นี่แหละบ่ไปใส่ดอกเขียด
นั่นน่ะ มองเขียนแล้วมองเขียนแล้ว
เขียด นี่ดีตามมันหมานอยู่ ป่าเหลียวหลังป่าเหลียวหากบไงต่อ ช่วยเปิดพอให้ลูกเปิดไปนี่
ใส่
นี่อยู่บนนี้ลูกนี่นี่นี่เห็นบ่ที่ปากนะนะ เห็นบ่ ใส่เกลียวอันนี้ เปิดแล้ว เอามือไปนี่ โอ้ย มันเต็มออกเลย พ่อพ่อพ่อเกลียวสิถือโต้พ่อพ่อ เอาเกลียวหนีใกล้ๆนะฮะมันเต้นไปที่เหยียบเกลียว โอ้ยเปิด <laughs> สั่นเด่นเด่นอยู่เปิดว่าท่านกวง กบก็บ่อยากออก เอ้ยเหี่ยวเต็มผง กบใหม่ ลงต่ำๆเนี่ย โอ้ยท้องคือไก่เลย <laughs> โอ้ย เหี่ยวแตกจากเหี่ยวเต็มผงเลย หมานหมานหมานใส่กระช่างบัดนี้ เหี่ยวหูนี่ดังป้องป้องป้อง ส่องเบิ่งแล้วเห็นเป็นกบค่ะพี่น้องแต่ว่าแนมบ่เห็นดอกเดี๋ยวให้ลูกไปเอาเสียมอยู่รถอยู่ ไหนว่าเอาน้ำมากินน้ำ อุ้ยมาคุดนี่ เอาลงกูเขาลง ไม่ใช่เป็นโตกบ ดินเป็นดินเหนียวค่อย ค่อยง่ายขึ้น โตกบเด้ บนเลิกปันไดเด้ ดินเหนียว โอ้โห เหนียวแตกแล้วนั่นกบ
เอ้ยเขียด
กบ ขึ้นมาเหนียวแตกอ่ะ โอ้ อันนี้บ่แม่นหูกับปูได้หูกบ กบเฮ็ดง่ายเลิก ตัวที่สี่ ของมือนี่หมานทั้งกบหมานทั้งปลาอีกแล้ว แรกนึกว่าแต่หูกับปูแล้วค่อยๆโซกลูก ค่อยๆ กบกำลังเริ่มเขาไง กบใหม่ แต้มที่ห้า กบใหม่ ตัวบ่ค่อยใหญ่ ปุ๊บ ไก่ อีกตัวหนึ่ง นั่นนั่นเด้นั่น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 อยู่บ่องย่างไปอีกย่างไปตัวนั้นน่ะนั่นเต้นเออน้ำเท้านั่น เสื้อ เพื่องเหลืองเหลือง <laughs> เพื่องเหลืองเหลืองอยู่ทางดาก อยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ย นั่นเหยียบเออนั่นแหละ เห็นหุงบ่ <laughs> ดมเบิ้ง พี่อยู่พี่ มันออกไปละติ อยู่ไกลๆง่ายกบเมื่อกี้ เขียดสองตัว เต้นออกไปจ่อย ตัวใหม่อีก หาอีกบ่ท่าน หญ้าสิบาทมือเพื่องสิบาทมือพ่อ บ่เห็นดอก สามโตก็ปล่อยถิ่มสามโต นักหยังจากมันน่ะนี่ แล่นน้ำเกียดบ่ทัน ไปเสียงมาปอกปอก นี่ห้อยห้อย เดี๋ยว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 ยายใส่เสียมเดี๋ยว หาก่อน นี่นี่ เสียมมันติดขี้ดินเหนียว เสียมมันเสียมมันติดดินเหนียวไม่ใช่ใจใส่มัน ไงกบอันเนี้ยมันบ่นูนเด้แจเบิดเลยเด้ นอกจากสิเกี่ยวถือผามันผาไง บ่เหนียว นี่ แทงลงอันนี้ลงเสาะลง หนูหาย โอ้ไงกบอันนี้ซื่อๆไงกบหลอก ไปพอแล้วไปเฮือนแล้วหมานอยู่ค่ะมือนี่ ไปแล้ว กบจักแต้มหาแต้มบ่ป้ากับหมานลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะแดดห่อนแห้ง <laughs> นอนทายแล้ว <laughs> เอาแม่ขึ้น